ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เบลล่าตอบแล้ว โดนโยงงานแต่ง ลั่น เลือกนอนมากกว่าผู้ชาย เบลล่าตอบแล้ว หลังโดนโยงงานแต่ง เวียร์วิกกี้ ลั่น เลือกนอนมากกว่าผู้ชาย เข้าพิธีวิวาห์หวานกันไปหมาดๆสำหรับงานมงคลสมรส ระหว่างพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศกับแฟนสาวนักธุรกิจวิกกี้พีมนยา เวชปริวัติที่จัดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า ณ โรงแรมคาเพลล่าบางกอก ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยภาพของความรักและความอบอุ่น สุดชื่นมื่นของครอบครัวทั้งสองฝ่าย ทำเอาบ่าวสาวยิ้มแก้มปริตลอดทั้งงาน ล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม รอบกาล่าพรีเมียร์ภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาส สอง เบลล่าขอเคลียร์ทุกประเด็นร้อน ณ พารากอนซีนีเพล็กซ์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอน โดยเจ้าตัวเผยว่าปัจจุบันของเบลมีความสุขค่ะ สิ่งที่โพสต์ไม่มีนัยยะ อย่าโยงใคร เลือกนอนมากกว่าผู้ชาย จบปึ้ง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ